สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายกำหนดเบี้ยปรับ กำหนดเบี้ยปรับคืออะไร ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามเจ็ดเก้า บัญญัติว่า ถ้าลูกหนี้สัญญาแก่เจ้าหนี้ว่าจะใช้เงินจำนวนหนึ่งเป็นเบี้ยปรับ เมื่อตนไม่ชำระหนี้ก็ดี หรือไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องสมควรก็ดี เมื่อลูกหนี้ผิดนัดก็ให้ริบเบี้ยปรับ ถ้าการชำระหนี้อันจะพึงทำนั้นได้แก่ งดเว้นการอันใดอันหนึ่ง หากทำการอันนั้นฝ่าฝืนมูลหนี้เมื่อใดก็ให้ริบเบี้ยปรับเมื่อนั้น และมาตรา สามแปดสอง บัญญัติว่า ถ้าสัญญาว่าจะทำการชำระหนี้อย่างอื่นให้เป็นเบี้ยปรับ ไม่ใช่ใช้เป็นจำนวนเงินไซร้ ท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา สามเจ็ดเก้า ถึง สามแปดหนึ่ง มาใช้บังคับ แต่ถ้าเจ้าหนี้เรียกเอาเบี้ยปรับแล้ว สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนก็เป็นอันขาดไป จากบทบัญญัติมาตรา สามเจ็ดเก้า และมาตรา สามแปดสอง นี้จะเห็นได้ว่า กำหนดเบี้ยปรับคือสัญญาอุปกรณ์ที่ลูกหนี้ตกลงไว้กับเจ้าหนี้ว่า ถ้าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้หรือชำระไม่ถูกต้องสมควร ลูกหนี้รับจะใช้เงินจำนวนหนึ่งหรือชำระหนี้อย่างอื่นเป็นค่าทดแทนความเสียหายให้แก่เจ้าหนี้ กำหนดเบี้ยปรับหรือสัญญาเบี้ยปรับมีลักษณะสำคัญบางประการดังนี้ หนึ่ง คู่สัญญาจะกำหนดไว้เป็นเบี้ยปรับเพื่อการไม่ชำระหนี้ หรือเบี้ยปรับเพื่อการไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องสมควรก็ได้ สอง เบี้ยปรับที่กำหนดไว้อาจเป็นเงินจำนวนหนึ่ง หรือการชำระหนี้อย่างอื่นก็ได้ สาม เบี้ยปรับนี้กฎหมายไม่ได้กำหนดว่าลูกหนี้ต้องส่งมอบเบี้ยปรับให้ไว้แก่เจ้าหนี้ ดังนั้นคู่สัญญาจึงเพียงแต่ทำความตกลงกำหนดเบี้ยปรับกันไว้ในสัญญาได้ แต่ก็ไม่เป็นการขัดข้องอย่างไรที่ลูกหนี้จะมอบเบี้ยปรับซึ่งอาจเป็นเงินหรือทรัพย์สินอย่างอื่นไว้ให้แก่เจ้าหนี้ ข้อแตกต่างในเรื่องนี้มีแต่เพียงถ้าลูกหนี้เพียงให้สัญญาไว้ต่อเจ้าหนี้ตามมาตรา สามเจ็ดเก้า โดยไม่ได้ส่งมอบเงินหรือทรัพย์สินอย่างอื่นอันกำหนดเป็นเบี้ยปรับให้เจ้าหนี้ยึดถือไว้ เมื่อลูกหนี้ผิดนัดไม่ชำระหนี้หรือไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องสมควร เจ้าหนี้ก็ฟ้องร้องเบี้ยปรับอันจะพึงริบนั้นได้ แต่ถ้าลูกหนี้ได้ส่งมอบเงินหรือทรัพย์สินอย่างอื่นอันกำหนดเป็นเบี้ยปรับให้เจ้าหนี้ยึดถือไว้ เมื่อลูกหนี้ผิดนัดไม่ชำระหนี้หรือไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องสมควร เจ้าหนี้ก็ริบเบี้ยปรับนั้นได้ทันที ผลแห่งการที่สัญญามีกำหนดเบี้ยปรับ ตามหลักทั่วไปในเรื่องผลบังคับแห่งหนี้ ถ้าลูกหนี้ตามสัญญาผิดสัญญาไม่ชำระหนี้หรือไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องสมควร เจ้าหนี้ย่อมมีสิทธิฟ้องร้องขอให้ศาลสั่งบังคับชำระหนี้ได้ และมีสิทธิฟ้องร้องเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนความเสียหายอันเกิดแต่การนั้นได้อีกด้วย ซึ่งเจ้าหนี้ต้องนำสืบพยานหลักฐานพิสูจน์ให้เห็นว่าตนต้องเสียหายมากน้อยเพียงใด เพื่อศาลจะได้กำหนดค่าสินไหมทดแทนความเสียหายให้ แต่ถ้าสัญญาใดมีข้อกำหนดเบี้ยปรับไว้ ถ้าลูกหนี้ตามสัญญานั้นผิดสัญญาไม่ชำระหนี้ หรือไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องสมควร เจ้าหนี้ก็มีสิทธิริบเบี้ยปรับ หรือฟ้องร้องเรียกเบี้ยปรับอันจะพึงริบนั้นได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลานำสืบพยานหลักฐานพิสูจน์ความเสียหายแต่อย่างใดเลย ตามหลักเกณฑ์ที่บัญญัติไว้ในมาตรา สามเจ็ดเก้า ถึงมาตรา สามแปดสอง ซึ่งแยกพิจารณาได้ดังนี้ หนึ่ง เจ้าหนี้ริบเบี้ยปรับได้เมื่อใด สอง เจ้าหนี้ริบเบี้ยปรับได้เพียงใด สาม กรณีกำหนดเบี้ยปรับไว้เป็นการชำระหนี้อย่างอื่น ซึ่งจะอธิบายดังต่อไปนี้ หนึ่ง เจ้าหนี้ริบเบี้ยปรับได้เมื่อใด มาตรา สามเจ็ดเก้า บัญญัติว่า ถ้าลูกหนี้สัญญาแก่เจ้าหนี้ว่าจะใช้เงินจำนวนหนึ่งเป็นเบี้ยปรับ เมื่อตนไม่ชำระหนี้ก็ดี หรือไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องสมควรก็ดี เมื่อลูกหนี้ผิดนัดก็ให้ริบเบี้ยปรับ ถ้าการชำระหนี้อันจะพึงทำนั้นได้แก่งดเว้นการอันใดอันหนึ่ง หากทำการอันนั้นฝ่าฝืนมูลหนี้ใดก็ให้ริบเบี้ยปรับได้เมื่อนั้น ปัญหาว่าเจ้าหนี้ริบเบี้ยปรับได้เมื่อใดแยกพิจารณาได้สองกรณีคือ หนึ่ง กรณีวัตถุแห่งหนี้เป็นการกระทำหรือการโอนกรรมสิทธิ์ส่งมอบทรัพย์สิน เมื่อลูกหนี้ผิดนัดเจ้าหนี้ก็ริบเบี้ยปรับได้ ในกรณีเป็นหนี้อันมิได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ตามวันแห่งปฏิทิน ถ้าหนี้ถึงกำหนดชำระแล้วและภายหลังแต่นั้นเจ้าหนี้ได้ให้คำเตือนลูกหนี้แล้ว ลูกหนี้ยังไม่ชำระหนี้ไซร้ ลูกหนี้ได้ชื่อว่าผิดนัดเพราะเขาเตือนแล้ว ตามมาตรา สองศูนย์สี่ วรรคแรก และในกรณีเป็นหนี้อันได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ตามวันแห่งปฏิทิน ถ้าลูกหนี้ไม่ได้ชำระหนี้ตามกำหนดไซร้ ท่านว่าลูกหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดโดยมิพักต้องเตือนตามมาตรา สองศูนย์สี่ วรรคสอง สอง กรณีวัตถุแห่งหนี้เป็นการงดเว้นกระทำการอันหนึ่งอันใด หากลูกหนี้กระทำการอันนั้นฝ่าฝืนมูลหนี้เมื่อใด เจ้าหนี้ก็ริบเบี้ยปรับได้เมื่อนั้น ตัวอย่างเช่น กอไก่จ้างขอไข่ทำงานในร้านเครื่องพิมพ์ดีดของกอไก่ โดยมีข้อสัญญาว่า เมื่อขอไข่ออกจากร้านของกอไก่ไปแล้ว ภายในเวลาห้าปี ห้ามมิให้ขอไข่ไปทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องพิมพ์ดีดในร้านอื่นในกรุงเทพ มิฉะนั้นขอไข่ต้องเสียเบี้ยปรับให้แก่กอไก่เป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ดังนี้ภายในเวลาห้าปีนับแต่เมื่อขอไข่ออกจากร้านของกอไก่ไปแล้ว หากขอไข่ไปทำการเป็นช่างซ่อมเครื่องพิมพ์ดีดในร้านอื่นในกรุงเทพเมื่อใด กอไก่ก็ริบเบี้ยปรับหรือฟ้องร้องเรียกเบี้ยปรับอันจะพึงริบแล้วแต่กรณีได้เมื่อนั้น